ค่ะพ่อแม่พี่น้องแฟนเพจสาวน้อยเมืองยโสมาเด้อ มาเฮ็ด <coughs> มื้อนี้ฝนตก เราก็จะมีทำเมนูใส่ลูกชิ้นลงไป ต้มมาม่าพี่น้องต้มมาม่า ต้มมาม่าใส่ เอาคือว่าเอากรรไกรมาแล้วก็แล้วกรรไกรมาแกะแป๊บเดียว เอามาจากห่อนี่ ห่อเดียวเองเหรอ เดี๋ยวก็ใส่อีก อันนี้ผักเราก็จะมีเป็น ผักตำนิ่นด้วยพี่น้องขางหัว <laughs> ขางหัวหน้าบ้าน <coughs> เสียงยังบ่ดีเลย เสียงเรายังไม่ดีขึ้น เอากันต่อ สองห่อไปเลย บรรยากาศฝนตก <coughs> บ่ทันได้ไปตลาดอยู่ มื้อแลงจังคิดเมนูใหม่มื้อแลงเพราะว่า ใส่อันนี้ลงไปเนี่ยจักก่อน เพราะว่า น้ำมันหลาย ใส่คนอหนึ่งก้อนนะจ๊ะ เส้นมันสิเละโพดฉันบ่มักเส้นเละ เราต้องปิดก่อนเพราะว่าเส้นมันจะเละเกินไป เพราะข้อยบ่มักเส้นแบบ บ่มักเส้นเละ มักเส้นพอดีกิน มาเด้อมากินนำกันเมนูฝนตก โอเคก็ได้ แล้วก็ ใส่พริกแห้งลงไป อันนี้ใบตำนินผักตำนินนะจ๊ะ ถ้าบ้านภาษาไทยกับผักตำลึง ผักตำลึงยอดอ่อนๆ ปิดไว้ซะก่อน สุกแล้วมาเด้อมากินนำกันบัด ปิดก่อน เพราะว่า ร้อน ผักยอดตำลึง เก็บข้างฮั้ว ฝนตกงามค่ะ ไปละ มาเด้อ มาซดนำกันนะจ้า